สนับสนุนโดยแกะกล่องดีเซลออโต้พาร์ท ผู้จัดจำหน่ายอะไหล่รถยนต์แบรนด์ก็อดซิล่านึกถึงอะไหล่นึกถึงเราแกะกล่องดีเซลออโต้พาร์ท นึกถึงบล็อกไร้สายนึกถึง iMan คุณภาพดีราคาเอื้อมถึงได้บริการหลังการขายเยี่ยม สวัสดีครับยางทองอะไหล่ยนต์ Auto Service อำเภอชุมพวงจังหวัดนครราชสีมานะจ๊ะ All New D-Max นะครับอาการยอดฮิตเลยระยะหลังๆเนี่ยซ่อมทุกวันนะอาการนี้เปลี่ยนอะไหล่ทุกวันนะครับก็คืออาการตอนเครื่องเย็นนะไม่เป็นไรปกติทุกอย่างเลยพอเดินทางมาได้ระยะหนึ่งอากาศเริ่มร้อนเครื่องเริ่มร้อนคลัตช์แข็งเหยียบลงไปเนี่ยมีความแข็งมากกว่าเดิมนะครับแล้วก็บางทีก็ค้างไปเลยนะเหยียบคลัตช์จนเมื่อยขานะครับเป็นอาการที่เริ่มจะเจอกันแล้วนะสำหรับ All New D-Max นะครับหลังๆเนี่ยผมเปลี่ยนอะไหล่ชิ้นเนี้ยทุกวันนะครับเป็นโรคประจำตัวของเขาอะไหล่ชิ้นนี้ค่อนข้างจะไม่ทนนะแต่ว่าถ้าจะบอกว่าไม่ทนก็ไม่ได้เพราะว่าคันนี้ อยู่ที่ประมาณเลขไมล์นะ120,000อายุการใช้งานรถยนต์เนี่ยประมาณเกือบ10 ปีได้แล้วนะครับแต่ว่ารถยนต์บางรุ่นถ้าเปรียบเทียบนะย้อนหลังกลับไปอะไหล่ชิ้นส่วนนี้มันทนกว่า D-Max นะครับมีรถยนต์หลายๆรุ่นที่ประมาณสัก10 กว่าปีขึ้น 15-16 ปีอะไหล่ชิ้นนี้เพิ่งเสียนะครับแต่ All New D-Max หรือไม่ก็ย้อนกลับไปเป็น D-Max ตัวที่ก่อน All New หรือว่าเป็นตัว D-Max ตัวที่ยังเป็นเครื่อง Direct อยู่เป็นเครื่องที่ยังไม่ Common Rail อ่ะมักจะเสียไวตัวเนี้ยอายุค่อนข้างสั้นนะครับบางคันเห็นยังไม่ถึงแสนโลเลยก็มีที่เสียนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่า อาการ ถ้าเครื่องเย็นคลัตช์เบาแต่เครื่องร้อน คลัตช์มีน้ำหนัก หนักมากแข็งมันเกิดเพราะอะไรสำหรับท่านที่เพิ่งกดเข้ามาดูหรือว่าท่านที่อยากหาความรู้เกี่ยวกับรถยนต์เพิ่มเติมหรือว่าท่านที่กดเข้ามาดูแล้วยังไม่ได้กด Subscribe ก็รบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วย นะจ๊ะ สำหรับอาการยอดฮิตนะหลังๆเนี่ยของรถยนต์ All New D-Max นะครับ นอกจากจะมีปัญหาเกี่ยวกับระบบ กระจกไฟฟ้านะกระจกประตู เอาขึ้นไม่ได้เอาลงไม่ได้บางทีก็ไปตรวจเช็คแล้วสวิตช์เสีย บางคันก็เป็นที่มอเตอร์นะครับ ก็คืออะไหล่เขามันราคาค่อนข้างถูกอายุการใช้งานมันก็เลยสั้นนะครับ ตัวหนึ่งก็1,000 กว่าบาทเองนะ หลังๆเนี่ย เจออาการนี้บ่อยผมเปลี่ยนทุกวันเลยก็ว่าได้ก็คืออาการตอนสตาร์ทรถช่วงแรกเนี่ยคลัตช์เบาเป็นปกติ นะครับ แต่พอเดินทางมาได้สักระยะหนึ่งเครื่องยนต์เริ่มร้อนเนี่ย คลัตช์เริ่มแข็ง นะครับ พอเครื่องเย็นคลัตช์ก็เบาอีกนะครับ เป็นเพราะว่าอะไหล่ตัวเนี้ยมีปัญหานี่นะ นี่ไอหมอนี่ กระบอกคลัตช์นะครับแม่ปั๊มคลัตช์บนเริ่มเสื่อมสภาพนะครับหลายๆท่านเท่าที่ผมเห็นนะเคยมีประสบการณ์ก็คือ เวลาคลัตช์มีปัญหาพวกกระบอกคลัตช์บนกระบอกคลัตช์ล่างหรือว่า แม่ปั๊มเบรกกระบอกเบรกหลังถ้ามีปัญหา ก็มักจะนิยมไปซ่อมลูกยางเอานี่มาดูตัวอย่างนี้ก่อนนี่นะชิ้นส่วนอะไรเขา ถามว่ามันซ่อมได้ไหมซ่อมได้ เราก็เอาไขควงเนี่ยแงะตูดตรงนี้นี่นะ ตรงที่เขา mark เนี่ย แงะออกมาปุ๊บแล้วมันก็จะเด้งออกมาข้างในก็จะมีเป็นลูกสูบเวลาเราถีบ เวลาเราเหยียบคลัตช์เนี่ยลูกสูบมันก็จะถีบเข้าถีบออกอย่างเงี้ย จะมีลูกยางอยู่ประมาณตัว2ตัว ถามว่ามันซ่อมได้ไหมซ่อมได้แต่ว่าไม่แนะนำนะครับ เพราะว่าอะไหล่มันเนี่ยของแท้มันก็ไม่ได้แพงมากสักเท่าไหร่นะครับ2ตัวเนี่ยนะรวมค่าติดตั้งก็ไม่กี่บาทนะครับ คันนี้เปลี่ยนทั้งคลัตช์บนและคลัตช์ล่างเลย ทำไมถึงเปลี่ยนทั้งคลัตช์บนคลัตช์ล่างแนะนำอย่างนี้นะครับพวกอุปกรณ์ต่างๆพวกเนี้ยนะไอตัวนี้เป็นคลัตช์ล่างนี่นะกระบอกคลัตช์ล่างตัวนี้แท้ตัวนี้คลัตช์บนก็แท้ มันมีอายุการใช้งานนะครับ ข้างในเนี่ยอย่างตัวนี้เป็นมิเนียมนะครับตัวนี้เป็นเสื้อเหล็ก ข้างในมันจะมี เป็นลูกสูบคอยวิ่งเข้าวิ่งออกตามแรงเหยียบคลัตช์เวลาเราเหยียบไปเหยียบมาเนี่ยมันจะเกิดการเสียดสีระหว่างลูกยางกับตัวผนังสร้างแรงดันกระบอกสูบเนี่ยนะ ทำให้กระบอกสูบข้างในเนี่ยมันหลวม นะครับ ถ้าเกิดว่ามีอาการแล้วมีปัญหาแล้วอย่างบางคันคันนี้นะ คลัตช์แข็งตอนเครื่องร้อน บางคันคลัตช์จม เวลาเหยียบคลัตช์ลงไปปุ๊บเราปล่อยคลัตช์แทนที่ ตัวแป้นคลัตช์จะกระเด้งขึ้นมามันไม่เด้งต้องใช้เท้าเขี่ยขึ้นมาอย่างเงี้ย อันนั้นคืออาการของคลัตช์รั่ว นะครับ อายุการใช้งานของ2ตัวเนี้ยพอๆกัน นะครับ บางคันดูแล้วอ่ะ คลัตช์บนมีปัญหาพอเปลี่ยนคลัตช์บนปุ๊บ สักพักไม่เกินอาทิตย์ คลัตช์ล่างมีปัญหาตาม เพราะว่าไอ้2ตัวเนี้ย มันทำงานเป็นวงจรเดียวกันก็คือใช้น้ำมันไปเลี้ยงเนี่ย เป็นสายน้ำมันเดียวกัน ถ้าเกิดว่าไปเลือกเปลี่ยนเฉพาะตัวใดตัวหนึ่ง ชั่วคราวได้ถ้าเกิดว่าสมมุติว่าเราเดินทางกระทันหันแล้วไปมีปัญหากลางทางแล้วตังค์ไม่พอ เลือกเปลี่ยนเฉพาะตัวใดตัวหนึ่งเนี่ยได้แต่ว่าถ้ามีจังหวะมีโอกาสแล้ว ขอให้ ไปเปลี่ยนอีกตัวหนึ่งตามซะเพราะว่ามักจะไปมีปัญหา เพิ่มเติมอีกในตัวที่ยังไม่ได้เปลี่ยนนะครับ สำหรับวิธีการเปลี่ยนคลัตช์บนก็ไม่ได้ยากสักเท่าไหร่ มีน็อต1ตัว2ตัวแล้วก็ตัวสลักตัวนี้นี่นะเข้าไปถ่ายไม่ได้มันแคบช่างกรกำลังรื้ออยู่ แล้วก็ สายน้ำมันนี่นะสายน้ำมันแล้วก็มีแป๊บ ตัวนี้นะครับเขาจะใช้น้ำมันร่วมกับน้ำมันเบรกนี่เห็นไหมกระบอกเบรกคือตัวนี้ นี่ท่อตัวนี้จะโยงไปหาปั๊มแม่ปั๊มคลัตช์นี่เดี๋ยวช่างกรจะดึงออกมาให้ดู ช่างกรถอดข้างในเรียบร้อยแล้วนะครับ วิธีการถอดก็ไม่ยากสักเท่าไหร่แต่ว่ามันแคบมันต้องใช้เครื่องมือพิเศษสักนิดหน่อยนะครับ นี่ อันนี้คือถอดออกแล้ว นี่นะ ช่างกรระวังน้ำมันนะ น้ำมันเบรกเนี่ยต้องระวังนะครับก็คือถ้าไปหยดโดนสีรถโดนอะไรเงี้ยแล้วเรามองไม่เห็นเราปล่อยไว้นานๆเนี่ยมันอาจจะไปกัดสีรถนะครับเนี่ยช่างกรจะเตรียมถุงมาไว้ใส่นะ นี่ เห็นไหม ตัวนี้คือเป็นแท้ติดรถมาอายุประมาณ 120,000 กิโลนะครับประมาณ10 ปีกลมๆเนี่ยลูกค้าผมถามลูกค้าแล้วเมื่อกี้ พูดถึงวิธีการบำรุงรักษาระบบ อย่างคันนี้ น้ำมันเบรกกับน้ำมันคลัตช์เขาร่วมกันเราจะบำรุงรักษายังไงก็คือ1 ปี 1 ปีให้ทำการถ่ายน้ำมันซะ น้ำมันเบรกน้ำมันคลัตช์ให้ถ่ายทิ้งนะครับเพราะว่าน้ำมันเบรกเนี่ย มันมีคุณสมบัติอย่างที่ผมบอกไปทุกคลิปก็คือน้ำมันเบรกมันชอบเอาความชื้นเข้าตัวมันเองมันชอบดึงความชื้นนะครับ ถึงจะมีฝาปิดแบบนี้แต่ว่าความชื้นมันก็สามารถเล็ดลอดเข้าไปได้วันละนิดวันละหน่อยก็ทำให้น้ำมันเบรกน้ำมันคลัตช์เนี่ยเสื่อมสภาพได้นะครับ นี่ ถอดออกมาช่างกร วิธีการถอดก็ไม่ยากสักเท่าไหร่นะเดี๋ยวจะสอนวิธีการไล่ลมคลัตช์ด้วยนะ เนี่ยถ้ามันกระจายอย่างนี้นะไปหาน้ำมาราดนะครับ ช่างกรเอาเสียบไว้ก่อนไปหาน้ำมา เนี่ยถ้ามันกระจายอย่างนี้นะเห็นไหม เลอะเทอะนะครับเอาน้ำราดด้วยระวังจะน้ำจะไปเข้าตรงนี้อันนี้ยังไม่เอาจุกออกนะ นี่ล้างให้ทำความสะอาดซะก่อนเดี๋ยวมันจะไปกัดชิ้นส่วนนะครับ เดี๋ยวจะสอนเทคนิค วิธีการไล่ลมคลัตช์ด้วยเพราะว่า ตั้งแต่ D-Max ตัวแรกๆขึ้นมาเลย D-Max Direct ขึ้นมาเป็น D-Max Common Rail รุ่นแรกของโลกขึ้นมาเป็นตัว All New D-Max เนี่ยไล่ลมโคตรยาก นะครับ ช่างหลายคนบ่นเลยไล่ลมทีละครึ่งวัน แต่ว่ามันมีสูตรมันมีวิธี มีเทคนิคในการไล่ลมคลัตช์โดยเฉพาะสำหรับ D-Max นะครับเคยลงไปคลิปหนึ่งแล้วบางท่านอาจจะค้นหาไม่เจอเดี๋ยววันนี้จะมาแนะนำด้วยว่าวิธีการ ไล่ลมคลัตช์อย่างถูกต้องของ D-Max เอาแบบง่ายๆเลยไล่ยังไงมาเดี๋ยวรอช่างกรประกอบคลัตช์บนเสร็จเดี๋ยวเราไปดูคลัตช์ล่างกัน นี่จุดติดตั้ง ปั๊มคลัตช์ตัวล่างเนี่ยนะจะอยู่ข้างเกียร์นะครับ ขั้นตอนในการสวิตช์เนี่ยนะเราใช้ คีมหนีบสายอ่อน กันน้ำมันมันไหลเลอะเทอะนะต้องใช้คีมเฉพาะนะครับ หนีบไว้ ที่บอกว่าใช้คีมเฉพาะก็ จะได้ไม่ทำให้สายอ่อน เสียหายนะครับถ้าใช้คีมล็อกบางทีไปบีบแน่นเกินไปนะแล้วก็ทำให้สายเนี่ยแตก ขาดในอะไรเงี้ยเป็นรอยซึมไปทั่วนะครับ ถ้าใช้คีมล็อกก็ค่อยๆบีบนะครับแล้วก็เดี๋ยวมาถอด ปั๊มคลัตช์ตัวล่างกัน วิธีการถอดนี่นะยิงน็อตออก แน่นไหมท่านก่อน ลากเลย ถอดข้อต่อออก เห็นไหมแน่นแค่ไหนบล็อกไอแมนก็เอาอยู่นะครับ จริงๆน็อตตัวนี้โคตรแน่น น็อตจับคลัตช์ล่างเนี่ยนะเดิมๆเนี่ย ค่าแรงขันสูงมากนะครับ เห็นไหม บล็อกไอแมนยังไงก็ออก โอเค ทีนี้ เราปลดลงมา แล้วก็มาถอดน็อตน้ำมัน เราจะถอดน็อตน้ำมันก่อนก็ได้นะหรือว่าจะมาถอดที่หลังก็ได้นะครับ น็อตน้ำมันเนี่ยมีจุดระวังด้วยนะเดี๋ยวจะบอก น็อตน้ำมันคือน็อตตัวนี้นี่นะน็อตจับแป๊บเนี่ย มันจะมีแหวน2ตัวนะครับ บางท่านไม่ได้สังเกตเวลาถอดออกมาแล้วแหวนหายหรือลืมใส่อะไรเงี้ยนะ มันจะมีแหวนน้ำมันทองแดง2ตัวนะครับ นี่ ไหนช่างกร หมุนมาดูดิ หันมาดูเห็นไหม เห็นไหมแหวนข้างในตัวหนึ่งข้างนอกตัวหนึ่งนะครับอย่าลืมใส่ด้วยนะ นี่เห็นไหมไม่ยากนะครับแล้วก็ติดตั้งตัวใหม่เข้าไปนะครับอะไหล่เนี่ย เน้นนะถ้าเป็นไปได้แท้จะดีกว่านะครับแท้ดีที่สุด เพราะว่าราคาก็ไม่ได้แพงสักเท่าไหร่ถ้าเป็นตระกูลฟอร์ดนะฟอร์ดตัวเก่าไม่ว่าจะเป็นตัวเก่าตัวใหม่ตั้งแต่ WL ขึ้นมาเลย WL ขึ้นมาเป็น BT 50 BT 50 Pro Ranger อะไรเงี้ย ราคาค่อนข้างเอาเรื่องนะครับแพงใช้ได้เลยนะครับนี่เทียบอะไรก่อนแล้วก็ ติดตั้งเข้าไปได้เลยนะครับ ขั้นตอนในการติดตั้งก็ใส่ปั๊มคลัตช์เข้าไปก่อน นี่นะ ใส่ปั๊มคลัตช์เสร็จปุ๊บก็ ใส่น็อตนะครับขันน็อตให้แน่น แล้วค่อยมาใส่น็อตน้ำมันที่หลังแล้วก็เวลาใส่น็อตน้ำมันนะห้ามอย่างหนึ่งก็คือห้ามใช้บล็อกยิงนะครับต้องใช้มือขันอย่างเดียวเดี๋ยวน็อตจะขาด สำหรับน็อตน้ำมันนะ มันมีรูข้างในนะครับถอดออกมาให้ดูก่อน นี่เห็นไหม มันจะเป็นรู เดี๋ยวยังไม่ถ่ายเลย เอามาดูก่อน เนี่ยเห็นไหม มันเป็นรูอย่างนี้เป็นรูข้างในเนี่ยมีรูให้น้ำมันวิ่งนะครับเอา อย่าใช้บล็อกยิงนะครับน็อตมันจะขาด ต้องใช้มือขันเท่านั้น นี่ ห้ามนะห้ามเด็ดขาดเลยอย่าใช้บล็อกยิง นะครับเตือนไว้ก่อน ขาดปุ๊บหายากอีก นี่ ใช้มือตบๆก็พอแล้วนะครับ แล้วก็ขันน็อตอีก2ตัวที่ยึดขาปั๊มคลัตช์เนี่ยให้แน่นนะครับ เทคนิคการไล่ลมนี่นะ ปกติเราจะย้ำเหยียบเอาใช่ไหม แต่ว่า สำหรับ D-Max นะครับ D-Max ทุกรุ่นทุกตัวเลยจะใช้ไอ้หมอนี่ นี่นะสลิงนะครับ สลิงแล้วก็ใส่น้ำมันเบรกเข้าไปแล้วก็ดันสวนอัดเข้าไปนะครับ สวนจากปั๊มคลัตช์ตัวล่าง ขึ้นไปปั๊มคลัตช์ตัวบนนะครับ จะสวนเข้าไปนี่ปกติรถยนต์รุ่นอื่นๆเนี่ยจะ ไล่ลมแบบย้ำเหยียบแล้วก็มาปล่อยที่หัวไล่ลม แป๊บเดียว น้ำมันก็มาแล้วแต่ว่า D-Max ไม่ใช่ เมื่อก่อนผมเคยไล่ประมาณ 2-3 ชั่วโมงยังไงก็ไม่มาก็เลยไปได้เทคนิคนี้มานะอาจารย์สอนนะครับ เนี่ย ไม่ได้คิดค้นได้เองนะเป็นวิชาที่ถ่ายทอดกันมานะครับจากอาจารย์ท่านหนึ่งนะครับ นี่ช่างกรสาธิตวิธีการ เราคลายหัวไล่ลม เบอร์ 8คลายไว้เยอะๆนะครับแล้วก็อัดน้ำมันเข้าไป บีบเข้าไปเหมือนฉีดยานั่นแหละ แล้วก็ระวังสายมันจะหลุดน้ำมันเบรกเข้าตาด้วย นี่นะ อัดเข้าไป นี่ พออัดเข้าไปหมดปุ๊บก็ปิดหัวไล่ลมนะครับแล้วก็อัดเข้าไปอีกสักหลอดหนึ่ง นี่ จังหวะที่บีบเนี่ยระวังด้วยนะครับ สายมันจะสะบัดหลุดออกมาปุ๊บน้ำมันเบรกเข้าตากระแสบตากัน เนี่ยแล้วก็เอาน้ำมันเบรกนะครับ ดูดใส่สายอีกเหมือนเดิม ดูดใส่สลิงให้เต็ม นี่นะแล้วก็ มาฉีด ทำเหมือนเดิม ฉีดใส่สัก 2-3 สลิงประมาณนี้แหละไม่เกินนี้นะครับ อย่าลืมเปิดฝาเติมน้ำมัน เบรกด้วย นะฝาข้างบนเนี่ยเพราะว่าถ้าเกิดว่าไม่เปิดปุ๊บมันสวนไม่ขึ้นนะครับ นี่บีบเข้าไปอย่างนี้ เห็นไหม จะแข็งนิดนึงนะครับ อันนี้เปลี่ยนทั้งคลัตช์บนคลัตช์ล่างนะครับ ล้นยัง นี่เห็นไหมมันล้นออกมาแล้วนะครับ ปิดหัวไล่ลมทีนี้ ใช้ขวดนะขวด ประจำตัว ใช้ทุกคลิปเวลาไล่ลมคลัตช์หรือไล่ลมเบรกนะครับเราจะได้มองเห็น ว่ามันมีพวกฟองอากาศอยู่ในระบบหรือเปล่านะครับน้ำมันเบรกก็จะไม่หกเลอะเทอะด้วยนะครับ เอาย้ำไป ตอนนี้ให้คนรอย้ำอยู่ข้างบนเห็นไหมมาแล้ว เนี่ยง่ายๆ เห็นไหมมาแล้วเอาเหยียบ พอเหยียบปุ๊บคนข้างล่างก็ปล่อยน้ำมันนะครับ แล้วน้ำมันก็จะไหลออกที่หัวไล่ลมนะครับ เอาย้ำไป เนี่ยเห็นไหมมาแล้วถีบแล้ว ไล่แค่2สลิงนะครับง่ายๆ เอาเหยียบ เนี่ยเป็นการถ่ายน้ำมันไปในตัวด้วยนะครับ เอาย้ำไป เนี่ยมาแล้วง่ายๆนะครับเทคนิคการไล่ลมคลัตช์สำหรับ D-Max นะครับใช้กับรถยนต์ได้ทุกรุ่นมีคนถามผมเคยลงคลิปไปถามว่าวิธีนี้มันเอาไปใช้กับรถยนต์รุ่นอื่นได้ไหมได้นะครับสำหรับรถยนต์ที่ไล่ลมยากๆเอาเหยียบ เหยียบปุ๊บก็ปล่อยนะครับ เอาย้ำไป เนี่ยเห็นไหมมาแล้วเต็มแล้ว ทีนี้เราก็ดูนะครับว่าอากาศมันหมดหรือยังในสายนี่นะ สายตัวนี้นะครับแล้วก็ไล่ให้มันหมดนะครับ หลังจากนั้นก็ไปทดสอบขับดูนะครับ สำหรับรถยนต์ D-Max นะก็มีข้อบกพร่องอยู่หลายจุดนะครับ พวกกระจกไฟฟ้าเอ่ยสวิตช์เอ่ยหรือไม่ก็มอเตอร์กระจก ระยะหลังๆก็อย่างที่ว่านะครับ มีอาการคลัตช์แข็งเวลาเครื่องร้อน ก็อย่าเพิ่งไปดูพวกแผ่นคลัตช์หวีคลัตช์นะแผ่นคลัตช์หวีคลัตช์เนี่ยมักจะไม่ใช่ต้นเหตุที่แท้จริงนะครับต้นเหตุที่แท้จริงเนี่ยมักจะอยู่ที่กระบอกคลัตช์บนกระบอกคลัตช์ล่าง แนะนำให้เปลี่ยนทั้งคู่นะครับเพราะว่าอายุการใช้งานเนี่ย พอๆกันนะเดี๋ยวเปลี่ยนบนปุ๊บล่างรั่วเปลี่ยนล่างปุ๊บบนเสียอะไรอย่างนี้นะมันจะเสียเวลาเปลี่ยนทั้งบนทั้งล่างไปเลยนะครับราคามันไม่ได้แรงสักเท่าไหร่นะไม่เหมือนพวก BT 50 Pro หรือว่าพวกเชฟโรเลตโคโลราโดนะไอ้นั้นว่ากันแบบหลายพันมากๆเลยสำหรับ D-Max เนี่ยราคาค่าตัวค่อนข้างจะ ไม่แพงสักเท่าไหร่นะครับเปลี่ยนทั้งบนทั้งล่างก็ใช้ได้นานสำหรับวิธีการบำรุงรักษาก็อย่างที่บอก ถ่ายน้ำมันปีละครั้งนะครับเป็นการบำรุงรักษาระบบเบรกและระบบน้ำมันคลัตช์ไปในตัวด้วยนะครับ โอเคกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดกระดิ่งไว้ครับถ้าเกิดว่ามีสาระเกี่ยวกับรถยนต์เป็นเทคนิคการซ่อมเป็นวิธีการซ่อมแปลกๆเป็นการรีวิวเครื่องมือหรือว่าเป็นการรีวิวรถยนต์เดี๋ยวจะหามาลงให้ดูเรื่อยๆนะจ๊ะ สำหรับคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนคลิปหน้าเจอกันสวัสดีครับ